ในทางการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน หรือที่เรียกว่า สิบเอ็ดทับสิบเอ็ด มีความหมายพิเศษ ในแง่การตื่นรู้ทางจิตวิญญาณและการพัฒนาตนเองตัวเลข สิบเอ็ด ถือว่าเป็นหน่อเลขที่มีพลังทางจิตวิญญาณและสื่อถึงการเชื่อมโยงระหว่างมิติทางกายและทางจิตใจด้วยเหตุนี้ สิบเอ็ดทับสิบเอ็ด มักถูกมองว่าเป็นวันพิเศษที่เปิดโอกาสให้เราได้ตระหนักถึงความรู้สึกภายในการค้นหาความสงบและการตั้งเจตนาที่ดีต่อการพัฒนาตนเอง บางคนเชื่อว่าในวันนี้เป็นเวลาที่จักรวาลเปิดประตูพลังงานที่ช่วยให้การสื่อสารกับจิตใต้สำนึกและพลังงานสูงขึ้นได้ง่ายขึ้นการนั่งสมาธิหรือทำกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเชื่อมต่อจิตใจเช่นการเขียนบันทึกความรู้สึกการฝึกสติหรือการทำจิตใจให้สงบในวันนี้จะช่วยเพิ่มพลังการตระหนักรู้และการเติบโตของภายในจิตใจ ในทางสัญลักษณ์ทางจิตวิญญาณของเลข สิบเอ็ด สิบเอ็ด เป็นตัวเลขที่มีพลังสูงเลข สิบเอ็ด ถูกมองว่าเป็นเลขจักรวาลที่เชื่อมโยงระหว่างโลกทางกายภาพและโลกทางจิตวิญญาณเมื่อเลขนี้ปรากฏยิ่งทวีพลังเพิ่มขึ้นเชื่อกันว่านี่คือสัญญาณที่ช่วยให้เราเปิดรับพลังงานใหม่ๆได้ง่ายขึ้น อีกทั้งยังเป็นการเตือนให้ตื่นรู้และปล่อยวางเหมือนเป็นสัญญาณเตือนให้เรามองหาความสุขที่แท้จริงและปล่อยวางสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับตัวตนที่แท้จริงโดยเฉพาะเมื่อคุณกำลังเผชิญกับความไม่แน่นอนในชีวิต การตั้งเจตนาที่ดีในวันนี้การตั้งเจตนาหรืออธิษฐานขอสิ่งที่ดีจะได้รับพลังมากขึ้นหลายคนใช้วันนี้เป็นโอกาสในการเขียนเป้าหมายที่สำคัญอธิษฐานหรือขอพรที่สอดคล้องกับจิตวิญญาณเพื่อเป็นการส่งพลังงานในทางบวกสู่จักรวาล และเชื่อกันว่าประตูแห่งพลังงาน สิบเอ็ด สิบเอ็ด เป็นวันแห่งประตูพลังงานที่เปิดรับพลังงานสูงขึ้น ทำให้เราสามารถเชื่อมต่อกับจิตใต้สำนึกและพลังงานที่สูงขึ้นได้ง่ายขึ้นในวันนี้การทำสมาธิการฝึกสติหรือการฟังเสียงภายในจะเป็นช่วงเวลาที่ทรงพลังมาก ในการเติบโตและการเริ่มต้นใหม่การเห็นตัวเลข สิบเอ็ด สิบเอ็ด อาจถือเป็นสัญญาณของการเริ่มต้นใหม่ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางจิตใจหรือการเริ่มสิ่งใหม่ ที่มีความหมายกับชีวิต แนวคิดและการขยายความในแง่ของจิตวิญญาณการที่จักรวาลเปิดประตูพลังงานเป็นความเชื่อที่มีหลักฐานจากการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณเชื่อว่ามีช่วงเวลาที่พลังงานจักรวาลอยู่ในสภาวะที่เชื่อมต่อกับเราได้ลึกซึ้งมากขึ้นเปรียบเสมือนการเปิดประตูให้เราสามารถเข้าถึงพลังงานที่ลึกซึ้งหรือสูงส่งยิ่งขึ้นกว่าปกติ หนึ่ง การเชื่อมโยงระหว่างมิติเชื่อว่ามิติทางกายภาพของเราและมิติที่เป็นพลังงานหรือพลังจิตสามารถเชื่อมโยงกันได้ชัดเจนขึ้นในบางช่วงเวลาซึ่งในวันนี้เชื่อว่าเป็นโอกาสที่พลังงานทางบวกจะหลั่งไหลมาในมิติของเราให้เรารู้สึกเชื่อมต่อกับความจริงที่อยู่เหนือการมองเห็น เป็นแนวคิดที่พูดถึงการเชื่อมต่อระหว่างมิติต่างๆของการดำรงอยู่ไม่ว่าจะเป็นมิติทางกายภาพจิตใจอารมณ์หรือจิตวิญญาณแนวคิดนี้มีพื้นฐานมาจากความเชื่อว่ามนุษย์ไม่ได้มีเพียงการดำรงอยู่ในมิติทางกายเท่านั้นแต่ยังสามารถเชื่อมโยงกับมิติอื่นๆที่อาจเป็นนามธรรมหรือมิติที่มองไม่เห็นได้อีกด้วยซึ่งมักอธิบายถึงการเชื่อมต่อระหว่างร่างกายและจิตใจรวมถึงการติดต่อกับพลังงานหรือการตื่นรู้ในระดับสูงที่ช่วยให้เราสามารถเข้าถึงการรับรู้ที่ลึกซึ้งขึ้นและมีความสัมพันธ์กับจักรวาลโดยรวม การเชื่อมโยงระหว่างมิติกายภาพและจิตใจ การเชื่อมโยงนี้เป็นการเชื่อมต่อระหว่างสิ่งที่เรารับรู้ทางกายกับสิ่งที่เรารับรู้ทางความคิดและอารมณ์ เช่นความคิดและอารมณ์สามารถส่งผลกระทบต่อสุขภาพร่างกายการฝึกจิตให้สงบก็ช่วยให้ร่างกายผ่อนคลายได้ และการรักษาสุขภาพกายดีจะช่วยให้จิตใจสงบสุขการฝึกสมาธิหรือการทำโยคะจึงเป็นตัวอย่างหนึ่ง ที่ช่วยให้เราสามารถเชื่อมโยงมิติกายและจิตได้อย่างสมดุล การเชื่อมโยงระหว่างมิติอารมณ์และจิตวิญญาณอารมณ์ของเรามีบทบาทสำคัญในการเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณเมื่อเราสามารถควบคุมอารมณ์เช่นความโกรธความกลัวหรือความเศร้าได้อย่างสมดุลจะช่วยให้จิตวิญญาณสงบ และทำให้เราสามารถเข้าถึงการตื่นรู้ที่ลึกซึ้งได้ง่ายขึ้นการฝึกให้อภัย และการฝึกความรักความเมตตาจึงเป็นวิธีที่ช่วยให้เราเชื่อมต่อกับมิติทางจิตวิญญาณได้ดียิ่งขึ้น การเชื่อมโยงระหว่างมิติแห่งเวลา อดีตปัจจุบันอนาคต การพัฒนาในเชิงจิตวิญญาณยังเกี่ยวข้องกับการทำความเข้าใจถึงอดีต การอยู่กับปัจจุบันขณะ และการยอมรับอนาคต เมื่อเราเชื่อมโยงทั้งสามมิติแห่งเวลานี้เราจะสามารถปล่อยวางอดีตที่เจ็บปวดอยู่กับปัจจุบันอย่างมีสติ และเปิดใจรับอนาคตโดยไม่หวั่นกลัว ซึ่งการตระหนักรู้ถึงทั้งสามช่วงเวลาเป็นการเชื่อมโยงที่ช่วยให้เรารู้สึกถึงความสมบูรณ์ในชีวิตและเข้าใจการดำรงอยู่ของตัวเราเอง การเชื่อมโยงกับพลังงานจักรวาลหลายความเชื่อด้านจิตวิญญาณกล่าวว่าถึงพลังงาน จักรวาลที่คอยหล่อเลี้ยงทุกสรรพสิ่ง เราสามารถเชื่อมโยงกับพลังงานจักรวาลนี้ได้ผ่านการฝึกสมาธิการทำงานกับจักระ หรือการฝึกฝนศิลปะทางจิตวิญญาณ เช่น การทำสมาธิการเข้าถึงพลังงานจักรวาลช่วยให้เรารู้สึกถึงความสงบ และความสมดุลที่ลึกซึ้ง และยังช่วยให้เราเข้าใจถึงการเป็นส่วนหนึ่งของสรรพสิ่งในจักรวาล การเชื่อมโยงระหว่างมิติจิตวิญญาณของเราเองกับผู้อื่น การเชื่อมโยงนี้เกิดขึ้น เมื่อเราเข้าใจและเคารพ ในจิตวิญญาณของคนอื่นๆว่าทุกคนมีการเดินทางทางจิตวิญญาณของตนเอง และเราอยู่ร่วมกันอย่างสอดคล้องเป็นการตระหนักว่าทุกคนมีจุดมุ่งหมายในชีวิตที่แตกต่าง และมีค่าการเชื่อมโยงนี้จะช่วยให้เราเข้าใจ สอง การส่งผ่านพลังงานที่บริสุทธิ์เมื่อจักรวาลเปิดประตูพลังงาน พลังงานที่บริสุทธิ์จะหลั่งไหลมาในช่วงเวลานี้ทำให้เราสามารถรับพลังงานนั้น เพื่อช่วยในการพัฒนาจิตใจให้มีสติและปัญญาเพิ่มขึ้นได้ โดยพลังงานนี้มักจะทำให้จิตของเราสงบ และสามารถเข้าใจตนเองได้ลึกซึ้งเป็นการเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ และการปล่อยวางเป็นผลจากพลังงานจักรวาลที่เข้ามาในช่วงที่เรียกว่าการเปิดประตูพลังงาน ซึ่งช่วยให้เราสามารถรับมือกับความรู้สึกที่คั่งค้างในใจได้ดีขึ้น ทั้งในด้านการปล่อยวางอารมณ์ลบ และการปรับสมดุลจิตใจให้สงบมากขึ้น การเปลี่ยนแปลงนี้ช่วยให้เราเข้าใจความรู้สึกของตัวเองในเชิงลึก และสามารถเผชิญหน้ากับสิ่งที่เราเคยยึดติดหรือกดทับเอาไว้ได้อย่างสบายใจ สาม โอกาสในการตั้งเจตนาและการขอพร ช่วงเวลาที่ประตูพลังงานเปิดนี้เปรียบเสมือนการมีคลื่นพลังงาน ที่พร้อมรับเจตนาหรือคำขอจากเราได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้นหลายคน จึงเชื่อว่านี่คือช่วงเวลาที่ดีที่สุด ในการตั้งเป้าหมาย ตั้งเจตนาหรืออธิษฐาน เพราะความตั้งใจของเราจะถูกขยายออกไปด้วยพลังงานที่สูงขึ้น และได้รับการสนับสนุนจากพลังจักรวาล โอกาสในการตั้งเป้าหมายเมื่อประตูพลังงานเปิด หมายถึงช่วงเวลาที่จักรวาลหรือสิ่งแวดล้อมเอื้ออำนวยให้คุณสามารถสร้างและตั้งเป้าหมายชีวิตใหม่ได้อย่างมีพลัง โดยช่วงนี้อาจเป็นช่วงเวลาที่คุณรู้สึกได้รับแรงบันดาลใจ หรือเห็นภาพรวมของเส้นทางที่ต้องการชัดเจนขึ้น การใช้โอกาสนี้ให้เต็มที่จึงเป็นการตั้งเป้าหมายที่จะทำให้ชีวิตมีความหมาย และทิศทางที่ชัดเจนยิ่งขึ้น หากพูดถึงเรื่องประตูพลังงาน อาจจะหมายถึงช่วงเวลาที่คุณเปิดรับพลังงานใหม่ๆ หรืออยู่ในช่วงเวลาที่เหมาะสมกับการเปลี่ยนแปลงเช่น ช่วงต้นปีการย้ายที่อยู่ใหม่ การเริ่มต้นงานใหม่ หรือช่วงดวงดาวส่งเสริมตามหลักโหราศาสตร์ การตั้งเป้าหมายในช่วงนี้ทำให้คุณสามารถนำพลังงาน และแรงบันดาลใจ ที่ได้รับมาใช้ในการสร้างแผนเพื่อพัฒนาตัวเองหรือปรับปรุงสิ่งที่มีอยู่ได้ดียิ่งขึ้น สี่ การตื่นรู้ทางจิตวิญญาณที่เข้มข้นขึ้น เมื่อพลังงานของจักรวาลเข้ามาใกล้กับโลกทางกายภาพมากขึ้น เราจะสัมผัสได้ถึงความสงบ และความรู้สึกตื่นรู้ทางจิตใจอย่างเข้มข้น การนั่งสมาธิการสวดมนต์หรือการพิจารณาตนเองในช่วงเวลานี้จะทำให้เข้าถึงภาวะตื่นรู้ที่สูงขึ้นได้ง่ายกว่าเดิม กระบวนการที่จิตใจและจิตวิญญาณของเราตื่นขึ้นในระดับที่ลึกซึ้งและชัดเจนยิ่งขึ้น โดยเราจะเริ่มรับรู้ถึงสิ่งที่อยู่เหนือจากสิ่งที่ตาเห็น หรือโลกภายนอกที่จับต้องได้เป็นกระบวนการที่เราได้เชื่อมต่อกับตัวตนที่แท้จริงของเราเข้าใจถึงความหมายของการดำรงอยู่และความเชื่อมโยงของเรากับทุกสิ่งในจักรวาลมากขึ้น ช่วงของการตื่นรู้เช่นนี้อาจมาพร้อมกับความรู้สึกตระหนักถึงอารมณ์ และความคิดอย่างลึกซึ้งเช่น รู้ถึงจุดอ่อนจุดแข็งการทำงานของจิตใจ และอีโก้หรือการมีความเห็นอกเห็นใจ และความเมตตาต่อผู้อื่นมากขึ้นในระหว่างกระบวนการนี้เราอาจพบว่าความคิดเชิงลบที่เคยครอบงำหรือกรอบความเชื่อที่เคยยึดมั่นถูกท้าทาย และมีการเปิดรับประสบการณ์หรือมุมมองใหม่ ฮ่าฮ่า การตื่นรู้อย่างเข้มข้นอาจจะเกิดขึ้นในหลายรูปแบบ เช่น ความเข้าใจตนเองอย่างลึกซึ้ง เราอาจมองเห็นจุดประสงค์ในชีวิตหรือเข้าใจสาเหตุของความคิดความรู้สึก และการกระทำในอดีตที่เคยส่งผลต่อเรา การเปลี่ยนแปลงในคุณค่าและการมองโลก เริ่มหันกลับมาค้นหาความหมายของชีวิตที่ลึกซึ้งขึ้น หรือการยอมรับคุณค่าภายในที่แท้จริง โดยอาจลดความสำคัญของสิ่งภายนอกเช่นชื่อเสียงทรัพย์สิน หรืออำนาจ การตระหนักรู้ถึงความเชื่อมโยงระหว่างตนเองกับสิ่งอื่นๆ มีความเข้าใจว่าทุกสิ่งเชื่อมโยงกันไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์หรือธรรมชาติ ซึ่งอาจนำไปสู่ความกรุณาและความเข้าใจผู้อื่นมากขึ้น ในบางครั้งการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณที่เข้มข้น อาจเกิดขึ้นผ่านประสบการณ์ที่เรียกว่าการตื่น หรือการเปลี่ยนแปลงภายในที่มักเกิดขึ้นในช่วงวิกฤต หรือช่วงเวลาที่ต้องเผชิญกับความท้าทายใหญ่ ซึ่งช่วยให้เราหลุดพ้นจากกรอบความคิดเดิมๆ ทำให้เรามองเห็นคุณค่าชีวิตจากมุมมองใหม่ ห้า การเพิ่มพูนพลังบวกในชีวิต การเปิดประตูพลังงานมักเชื่อว่าช่วยปลุกความเป็นบวก ในจิตใจเราทำให้เรามีโอกาสปล่อยวางสิ่ง ที่เป็นพลังลบออกไปซึ่งส่งเสริมให้จิตใจของเราอยู่ในภาวะสมดุล และมีความสงบพร้อมรับความเจริญเติบโตในจิตวิญญาณการเพิ่มพูนพลังบวกในชีวิตทางการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณหมายถึงการนำพลังงานเชิงบวกเข้าสู่ชีวิต โดยการพัฒนาจิตใจและจิตวิญญาณเพื่อสร้างความสุขสงบความรักความเมตตาและการมองโลกในแง่ดี ซึ่งทำให้เกิดการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณที่สมดุลยิ่งขึ้น เมื่อเราเพิ่มพูนพลังบวกในชีวิตทางจิตวิญญาณ เราจะสามารถ เปิดใจและยอมรับ เราจะสามารถเข้าใจตัวเอง และผู้อื่นในเชิงลึกลดการวิจารณ์ หรือความคิดเชิงลบทำให้เรามองทุกอย่างด้วยความเมตตาและกรุณามากขึ้น ปลดปล่อยความยึดติด การตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ ช่วยให้เราเข้าใจว่าความยึดติดกับอดีตความกลัวอนาคต หรือความต้องการที่จะควบคุมสิ่งต่างๆล้วน เป็นอุปสรรคต่อพลังบวกการปล่อยวางและยอมรับจะทำให้เราเข้าถึงสภาวะจิตใจที่เบิกบานและสดชื่นขึ้น เสริมสร้างความกรุณาและความเห็นอกเห็นใจ พลังบวกที่เกิดจากการตื่นรู้ช่วยให้เรามองเห็นความเชื่อมโยงระหว่างเรากับผู้อื่นเห็นคุณค่าของการให้และการแบ่งปัน ซึ่งจะทำให้เรารู้สึกอบอุ่น และสร้างสรรค์ความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน การรู้จักขอบคุณในชีวิตประจำวัน การตื่นรู้ทำให้เราใส่ใจ และชื่นชมสิ่งเล็กๆ ที่มอบความสุขให้กับเราเช่นการมีสุขภาพที่ดีการได้เห็นธรรมชาติ หรือความสัมพันธ์ที่มีความหมายการฝึกฝนขอบคุณ ช่วยให้เราอยู่ในปัจจุบันและสร้างพลังบวกในชีวิต ดึงดูดสิ่งดีๆ และโอกาสใหม่ๆ เมื่อเราอยู่ในสภาวะที่มีพลังบวก และสงบสุข จักรวาลมักส่งโอกาส หรือประสบการณ์ที่ช่วยเสริมสร้างให้เราก้าวหน้าไปตามเส้นทางที่เป็นบวกการดึงดูดนี้เกิดจากการสั่นสะเทือนในพลังงานที่สอดคล้องกับสิ่งดีๆที่เราปรารถนา การฝึกฝนการเจริญสติและสมาธิ การปฏิบัติสมาธิช่วยให้จิตใจสงบ และมีพลังบวกช่วยให้เรามีสติในทุกการกระทำซึ่งจะนำไปสู่การเพิ่มพูนพลังงานในทางสร้างสรรค์และสร้างประสบการณ์ที่ดีในชีวิตมากขึ้น การเชื่อมโยงกับความสุขที่แท้จริงภายใน เมื่อเราค้นพบพลังบวกที่อยู่ภายในตัวเราเราจะรู้สึกสมบูรณ์ โดยไม่ต้องพึ่งพาสิ่งภายนอกมากนัก สิ่งนี้ทำให้เรามีความมั่นคงในตัวเอง ซึ่งเป็นการเสริมสร้างความสุขที่ยั่งยืน การเพิ่มพูนพลังบวกผ่านการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณนี้ จึงไม่เพียงแต่ช่วยให้เราใช้ชีวิต ด้วยความสุขสงบ และความรักแต่ยังเป็นการสร้างแรงสั่นสะเทือนที่ดีต่อสภาพแวดล้อม และคนรอบข้างทำให้ทุกคนได้รับพลังงานเชิงบวก